さあ、やるわ。風来激戦、よーい。
ปีเวียผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับรอมนะครับกับรายการ HardtobTV อยู่กับเรือ Yamato นะครับ โอเค อันนี้อาจเสียงอาจจะแปลกๆหรือก็ยังจัดเซตไมค์ใหม่ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าได้ไมค์ตัวใหม่มา ก็เลยค่อนข้างจะต้องขอปรับอะไรนิดนึงเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็ปรับได้ดีสุดแล้วในตอนนี้ ซึ่งก็ยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้ test ในการอัดไมค์กับอัดคลิปกับไมค์ตัวนี้ เพราะงั้นถ้าเสียงแปลกก็ต้องขออภัยด้วยนะในตอนนี้ เพราะว่าไม่อยากอัดใหม่ด้วย เพราะว่าลองอัดมาหลายครั้งแล้วก็เหมือนว่าตอนนี้น่าจะดีสุดแล้ว น่าจะเกณฑ์ที่ดีสุดแล้ว โอเค ตัวนี้ครับถือว่ามาแปลกนะ คือมีเรือ tier 9เนี่ย2ลำ แล้วก็ tier 11ทีมละลำ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ยิงไปที่ซาลาบาก่อนนะ ซาลาบาเป็นเรืออย่างที่บอกครับเป็นเรือเหมือนเป็นเรือ snipe เนาะ คือเป็นเรือสาย sniper แต่เกราะจะบางมากเหมือน Heavy Cruiser เพราะงั้นสามารถเจอปุ๊บสามารถรีบตัดจบได้เลย ยิ่งดี <coughs> ตั้งป้อมฮะเล็งไปที่โยฮัน เดวิดนะ จะเห็นมอสควาว่ามอสควาเนี่ยเข้ามาใกล้ตรงเขาช่วง5E เนาะไปได้โอเวอร์ไปนะ ซึ่งตรงนั้นเป็นเป้าที่สวยมากเพราะว่าคุณโทมี่หนี แน่นอนหนีไม่ได้ชิมาเซปิดเฟรดิกเดอะกอสได้นะ เป็น Devastating Strike เลย ถือว่าโอเคมาก ทำให้ฝั่งตรงไซซีเนี่ยแบบหวั่นเลยนะ กลัวไปเลยไม่โดน ไม่โดนนะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ
All stations requesting fire on the designated target.
เวอร์มอตนะมุมเราก็อันตรายนะ เพราะว่าเปิดข้างให้เวอร์มอตเต็มๆเลย ถ้าเวอร์มอตเล็งยิงมาที่เราก็มีปัญหา จะดีหน่อยฮะ ตอนนี้ก็ยังเรียกว่าเป็นเป้าสะอาดนะ เรามาดูข้อเสียกับข้อดีของ Yamato ดีไหม ตามที่ว่าไปเนี่ย ก็ ตรงข้อเสียของ Yamato อย่างที่รู้ครับคือเป็นเรือใหญ่เนาะแล้วก็เป็นเรือที่หลายคน หมายตาในที่นี่คือเป็นเป้าใหญ่ครับทั้ง CV ทั้งเรือใหญ่เรือทุกลำมักจะเล็งไปที่ Yamato แล้วก็ เคลื่อนที่ช้าด้วยทำให้เป็นเป้าสนใจหลักๆเลย ไม่โดนนะยิงซาเลมไปนะ พลาดนิดเดียวไม่เป็นไรฮะ ตรงนี้ถ้าซาเลมเอ้าหายนะถ้าซาเลมถอยไปเรื่อยๆนะเราจะยิงได้เมื่อกี้แต่ช่างมาแล้วไม่เห็นแล้ว โอเคส่วนข้อดีของ Yamato คือกระสุนที่ใหญ่เนาะทำ damage ได้เยอะเลย 14,800 ต่อลูกจากการ Citadel เนี่ยก็คือเยอะแล้วนะ แต่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีกระสุนที่ทำ damage ได้มากกว่าอีกนะก็คือ 15,700 ก็เป็นของเรือกระสุนอย่าง จอร์เจีย กับโอไฮโอ แต่ครับกระสุนที่เยอะเบอร์ใหญ่ขนาดนั้นนะ ของอเมริกานะจะทำให้ลำกล้องเนี่ยเหลือแค่แท่นละ2ลำกล้อง ไม่เจอซาเลมเลยนะตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะ โอเคยิงไปที่เวอร์มอต ไม่โดนนะเพราะว่าเวอร์มอตเลี้ยวหลบเลยนะเลี้ยว หลบให้เรา เพราะว่าถ้าหากเวอร์มอตตรงไปแบบคือหันขวาแบบนั้นเหมือนเดิมอ่ะจะโดนทางด้านชิกิพวกอะไรพวกนั้นอ่ะตรงโซนนั้นยิง แล้วก็กะจะไหลเข้ามาแล้วงั้นเราทิ้งตำแหน่งนั้นให้เป็นหน้าที่ให้เป็นตำแหน่งหน้าที่คนอื่นเลย เราต้องเคลียร์ด้านหน้าเราแล้ว ตะลาวาเรายิงไม่ได้หลังเขานะ นาโปลีก็เร็วไป2ลำนะอันหนึ่ง20อันหนึ่ง36อันหนึ่ง37ใส่ธงมาแน่นอนนะ อันนี้ไม่ได้ใส่ธงยิงเปิดไปก่อนนะ ถ้าปรับขึ้นหน่อยน่าจะได้ damage เยอะกว่านี้นะอันนี้ได้แค่ over ไม่เป็นไรอะ ยิงนาวโพลีไปอีกรอบนะ ได้เพนมา1นะ
全艦優先攻撃目標を指定する。
ชิมาขอให้เราปิดนะ รับคำสั่งมาก่อนนะ ปิดมาโซอะ เห็นแล้ว มาโซขึ้นที่ช้านะ ไม่ได้เร็วขนาดนั้น ได้4ลูกอะ 6,000 เลยนะ ปล่อยฮะ อีเกิลไปน่าจะไปตีหรือเปล่า ตีอะแต่ ไม่จบนะ ไม่เป็นไร เพราะว่าน่าจะปิดยากเมื่อกี้ เพราะว่าหันข้างให้ด้วย ถ้าหันตรงน่าจะได้นะ มุมไม่เอื้ออำนวยนะ เดี๋ยวไปเลย ลุยเฟน ปิด มาโซได้นะ
前方に魚雷確認。前方から魚雷接近。警告、
โอ
戦場に火災を確認。
้ ใช้ HE ยิงเรามานะ นาวโพลีนะ damage ก็ โอเค อันนี้เราเล็งไปที่ United นะ หันแบบนี้คือโอเคนะ เพราะ United States
戦闘機発艦。
ตรงข้างเรือที่เราเล็งอะตรงศูนย์กลางของ crosshair จะเห็นนะ คือตรงนั้นเป็นโซนที่ทำมุมกับเราประมาณเกือบ 90 องศาเลยนะ ซึ่งเป็นมุมที่โอเคเลย
Alle Kräfte, diesen Bereich erobern. 我が軍が優勢になりました。
ยังนะยังไม่ได้นะเพราะว่าเรา
左舷に魚雷確認。
อยู่ข้างเกินไป เราต้องไปอยู่ข้างแบบตรงเฉียงเกินไปอะ เราต้องเร็วกว่านี้ เราต้องไปอยู่ข้างมากกว่านี้ ถ้าจะให้ ได้ damage เยอะนะ ยิงไปอีกซาโวนะ โอ้โห
援護を求む。
เจ็บหนักนะน่ะ Citadel 2 แล้วก็ over 1นะ แล้วตอนนี้ก็ทางเวอร์มอตและมอสควานี้คือตอนนั้นนะเล็งมาที่เรานะ
戦闘機機動中。
เวอร์มอตยิงเข้าซิตเรานะ อ๋อไม่ใช่ซิต ไม่ใช่ Citadel ไม่ได้ Citadel เรา แต่เจ็บหนักนะเมื่อกี้ แล้วเราก็ต้องหยุดเครื่องนะ เพราะว่าถ้าไปอีกแล้วก็นี่โดนนาโปลียิงแน่นอนนะ เดิน full board นะเต็มที่นะเพราะว่าเราเห็นนะว่านาโปลีเนี่ยเล็งไปที่ลำอื่นนะ เราก็เลยเล่นได้
前方に魚雷確認。
ยูไนเต็ดโดนปิดไปนะเวเนเซียนะ น่าเสียดายนะ โดน ปิดแทนซะได้ นี่หน้าเครื่องนะ
敵艦捕捉。全主砲投げ払え。
敵巡洋艦撃沈。
คือยิงจากด้านหน้าเนี่ยคือยิงได้นะสำหรับเรือที่เรียกว่าเกาะต่ำกว่ากระสุนเรา แล้วก็เชฟเนี่ยหน้าค่อนข้างจะแย่ด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เลยทำได้แต่ถ้าหากเป็นเรือแบบเรือใหญ่กันเองอันนี้ไม่เหมาะนะครับถ้ายิงแบบเมื่อกี้ต้องยิงตรง main gun อะไรอย่างนี้นะทำให้ main gun ดับไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ดีกว่าที่จะ
警告、戦場に火災を確認。
เสี่ยง
我が軍の勝利は目前です。
แลกหมัดนะ ต้องแลกหมัดกับรีพับลิกต่อนะเมื่อกี้แลกหมัดกับเวอร์มอตไปนะแต่เวอร์มอตโดนคนอื่นปิดไป
対応完了しました。戦闘機発艦。
โดน จัสเซนปิดไปนะ แล้วก็โจฮานก็เนี่ยเราเป็นเป้าของโจฮานด้วยนะ ไม่เป็นไรครับเราใช้ความอึดของเราสู้นะ
警告、戦場に火災を確認。
แลกมากับรีพับลิกต่อ
こんなところで
ปัญหาใหญ่อย่างที่เราจะรู้นะว่ารีพับลิกเนี่ย
ヤマトは沈みます。
กระสุนเนี่ยเบอร์พอๆกับ ญี่ปุ่นเลย แล้วก็ข้อดีคือ reload เร็วด้วยทำให้ ยิงต่อเนื่องได้มากกว่า ก็คือ1นาทีเนี่ยยิงได้3 salvo ก็ มี8ลำกล้องเนาะ8 8 3ก็24แต่ของเรือทั่วไปเนี่ย ก็คือ9ลำกล้องแต่ยิงทีเนี่ยต้อง reload 1ครึ่งนาทีนั่นหมายความว่า1นาทีก็ยิงได้18
そうか。それなら
จะต่างกันนะ
やるしかないわね。
ชนะไปนะแล้วก็แลกหมัดกันไปนะทั้ง Republic แล้วก็ผมนะฮะตายแลกกันเอง
ヤマトが一番ですか。少し晴れがましいですね。次の海戦もお任せくださいね。
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับไปเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะ Tipme นะ ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ